สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะคะสำหรับเมื่อคืนนี้ราคาทองคำก็ปรับลดลงไป 7.20 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ปิดที่ 1,717.70 สาเหตุก็เนื่องมาจากการที่ Moody ปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของ 6 ประเทศในยูโรโซนนะคะ แล้วก็ กำลังพิจารณาที่จะปรับลดอีก 3 ประเทศที่สำคัญในยูโรโซนได้แก่ฝรั่งเศส อังกฤษ ออสเตรียนะคะ จากอันดับ Triple A ลงมานะคะ ส่วนวันนี้นักลงทุนก็รอผลการประชุมรัฐมนตรีคลังยูโรโซนนะคะ ว่าจะอนุมัติเงินช่วยเหลือ 1.3 แสนล้านยูโรให้กับกรีซหรือไม่นะคะ ซึ่งทางรัฐมนตรีคลังยูโรโซนก็ประชุมกันทางโทรศัพท์ในวันนี้ ถ้าหากว่ายังไม่สำเร็จนะคะ ก็จะประชุมกันต่อในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ส่วนดัชนีหุ้นดาวโจนส์ก็ปิดบวกได้เล็กน้อย 4.30 จุดนะคะ SPDR ขายทองออก 0.39 ตัน เรามาดูกราฟในทางเทคนิคกันนะคะ เราก็จะเห็นว่าราคาทองคำแกว่งตัวเคลื่อนไหวออกทางด้านข้างนะคะ เมื่อคืนนี้ก็มีแนวรับบริเวณ 1,710 ถึง 1,715 นะคะ ก็ยังสามารถรับได้อยู่ ส่วน เรามองว่าถ้าผลการประชุมยูโรโซน รัฐมนตรีคลังยูโรโซนออกมาดีนะคะ อนุมัติเงินช่วยเหลือให้กับกรีซเนี่ย ราคาทองคำก็มีโอกาสที่จะเบรก ในกรอบ sideway นี้ออกขึ้นไปได้นะคะ ถ้าหากว่าผ่านบริเวณ 1,726 ซึ่งเป็น moving average 9 วันนะคะ ถ้าเรามาดูกราฟในรายวันกัน จะเห็นว่า moving average 9 วันนะคะ อยู่ที่ 1,726 ถ้าราคาสามารถเบรกขึ้นมาได้เนี่ย โอกาสที่จะไปถึงบริเวณ 1,750 นะคะ มีนะคะ อันนี้ก็คือต้องรอดูผลการประชุมรัฐมนตรีคลังยูโรโซน ส่วนถ้าหากว่าผลประชุมออกมาเป็นลบนะคะ เราก็ต้องมาดูที่แนวรับนะคะ ว่าบริเวณ 1,710 1,705 นี่จะรับอยู่ไหมนะคะ ถ้าหากว่าไม่รับไม่อยู่นะคะ ก็จะลงมาที่บริเวณใกล้ๆบริเวณ 1,690 แล้วก็ 1,680 นะคะ ก็ยังมีความหวังนะคะว่าถ้า รัฐมนตรีคลังยูโรโซนอนุมัติแผนก็จะทำให้ราคาเนี่ยเบรกขึ้นมาได้นะคะ ราคาก็จะกลับไปสู่แนวโน้มขาขึ้นเหมือนเดิมนะคะ พ้นจากการพักตัว แต่ถ้ายังยืดเยื้อนะคะ ราคาก็มีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงมาสู่บริเวณแนวรับ เราก็แนะนำให้นักลงทุนเปิดลองในช่วงที่ราคาอ่อนตัวนะคะ ลุ้นผลการประชุมนะคะว่าจะอนุมัติแผนความช่วยเหลือให้กับกรีซ โดยมีจุด stop loss นะคะ บริเวณ 1,700 นะคะ แนะนำให้เปิดลองบริเวณแนวรับ 1,710 ถึง 1,715 นะคะ แล้วก็อีกแนวหนึ่งก็คือ 1,705 ถึง 1,700 นะคะ ถ้าหลุด 1,700 มาให้ stop loss นะคะสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ